สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนในวันนี้นะครับผมมีดิจิมอนตัวล่าสุดของ Digimon.net มาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมดิจิมอนตัวนั้นมีชื่อว่า อีหู่ม่อนครับผม อีหู่ม่อนนะครับดิจิมอนรูปร่างที่เป็นเสือแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้มีแค่ไอตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่จะเล่าให้ฟังก็เป็นสไตล์ที่เกิดขึ้นได้บ้างในช่องของหมูเก่งนะครับที่ว่าดิจิมอนแบบมันมาเป็นร่างสุดยอดตัวเดียวเลย แล้วก็อ้างอิงจากการเอาดิจิมอนตัวเก่าๆมาวิวัฒนาการร่างมา progress กันแล้วก็เกิดเป็นดิจิมอนตัวนั้นๆได้อะไรแบบนี้ ซึ่งผมบอกเลยนะก่อนเปิด Digimon.net เพื่อนผมส่งมาให้ดูก่อนครับผม <laughs> เพื่อนผมแม่งอัปเดตเร็วกว่าผมอีกอะส่งมาให้ดูปุ๊บอุ้ยเท่มากน่ารักน่าชังนะครับแล้วก็ผมก็เลยรีบเปิดไปดูใน Digimon.net ว่าโปรไฟล์ของมันเป็นยังไง ผมเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดพอเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นร่างสุดยอดใช่ไหมผมนึกทันทีเลยครับว่ามันจะต้องวิวัฒนาการมาจากดิจิมอนร่างสมบูรณ์ตัวนั้นแน่ๆให้ทายว่าผมนึกถึงดิจิมอนตัวไหนหรือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนึกถึงดิจิมอนตัวเดียวกันก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมเห็นมันแล้วอะผมนึกถึงมิฮิรามอนครับมิฮิรามอนไอตัวนี้เนาะท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นมันอยู่ในดิจิมอนเทมเมอร์นะครับเป็นดิจิมอน1ใน12เดว่าที่มันเป็นนักษัตริย์ปีขานะครับคือเป็นเสือแล้วก็มีปีกของมันซึ่งดิจิมอนเทมเมอร์ผมก็ดูวนไปวนมาบ่อยนะครับก็ได้เห็นแบบฉากเมกาโลกราวมอนอย่างเงี้ยปะทะกับมิฮิรามอนบ่อยแล้วก็เป็นเดว่าตัวแรกที่ปรากฏตัวขึ้นมาด้วยภาพจำมันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับแล้วทีนี้พอเห็นในตัวนี้ปุ๊บภาพที่ผมนึกในจินตนาการเลยก็คือว่าโอ้มิฮิรามอนเปลี่ยนร่างขั้นสุดยอดเป็นอีฮูมอนเปลี่ยนร่างด้วยการจากยืนสี่ขามาเป็นยืนสองขาอะไรพวกนี้เนาะ ภาพจินตนาการก็ไปเป็นแบบนั้นซะอย่างนั้นครับผมแต่ก็ขอตัดฝันใครที่กำลังคิดเหมือนผมหรือถ้าท่านผู้ชมไม่ได้คิดเหมือนผมก็แล้วไปนะครับว่าไอ้ตัวนี้สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ร่างวิวัฒนาการสายตรงของมิฮิรามอนแต่อย่างใดครับคือต้องบอกว่าดิจิมอนสิงโตอย่างเลโอมอนอย่างเงี้ยเราเห็นกันมาบ่อยนะครับดิจิมอนออกแนวแบบหมาป่าอย่างเงี้ยก็เยอะแต่ว่าดิจิมอนแนวเสือเนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยมีเนาะแต่ว่าไอ้ตัวนี้นะครับผมมาเป็นเสือร่างสุดยอดให้เราได้เห็นกันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าไอ้ตัวนี้จะมีโปรไฟล์อะไรยังไงมีข้อมูลเชื่อมโยงอะไรยังไงสายวิวัฒนาการเท่าที่เป็นไปได้ของมันจะเป็นตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยอีฮูมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบมนุษย์สัตว์ป่าประเภทวัคซีนนะครับอันนี้คือตรงไปตรงมานะคือ E ในชื่อของมันนะครับผมมาจากคำว่าปีกแล้วก็ฮูเนี่ยถ้าออกเสียงถูกๆรู้สึกว่าจะเป็นหูนะครับผมที่แปลว่าเสือ <laughs> ซึ่งแบบเสือมีปีกนะครับก็ตรงไปตรงมาดีนะครับโดยที่ว่าร่างกายของมันนะครับผมจะเป็นมีความเป็นมนุษย์สัตว์ป่าแล้วมันยืนสองขาใช่ไหมพอยืนสองขาเสร็จแล้วมันก็จะมีแขนของมันที่ใช้คำว่าหมัดโคตรหนักเลยครับผมดิจิมอนตัวนี้กำลังแขนกำลังขาคือเป็นเลิศแล้วก็สุดยอดมากๆนะครับนอกจากนั้นแล้วมันยังมีปีกที่ติดอยู่ที่บริเวณแขนของมันทำให้มันมีความสามารถในการต่อสู้กลางอากาศได้ด้วยการขี่สายลมครับผมก็ถือว่าเอาคำว่าปีกมาใส่ในชื่ออย่างมีนัยยะแบบนี้นะครับก็ไม่แปลกอะไรเนาะกับการที่จะบอกว่าตัวนี้มันเป็นดิจิมอนที่สามารถที่จะใช้พลังปีกพลังลมอะไรพวกนี้ในการต่อสู้ได้คือเป็นดิจิมอนที่ควบคุมสายลมได้แล้วก็มีพละกำลังในการต่อสู้มหาศาลนะครับพร้อมกับหน้าตาของมันที่ผมให้ท่านผู้ชมดูครับผมหน้าตาดูเป็นมิตรไหมนะครับข้อมูลบอกเลยนะครับว่าตัวของอีฮูมอนเป็นดิจิมอนที่มีจิตใจชั่วร้ายและโหดเหี้ยมมากๆครับผมเป็นดิจิมอนที่ไร้ซึ่งความปราณีนะครับก็เรียกว่าเป็นดิจิมอนที่ชอบเห็นความทรมานของศัตรูด้วยนะครับและเองเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดแบบนี้เองคงจะทรมานดิจิมอนได้เป็นวงกว้างเลยทีเดียวเชียวนะนี่ โดยที่ว่าไอตัวนี้นะครับผมมันเป็นดิจิมอนที่ชื่อออกแนวจีนแบบนี้นะครับก็มีข้อมูลเสริมให้ว่ามันเป็นดิจิมอนที่ปรากฏอยู่ในดิจิมอน New Century นะครับผมซึ่งก็เป็นเกมดิจิมอนของสายจีนนั่นแหละนะซึ่งในการที่เป็นดิจิมอนสายจีนอันนั้นก็คือเป็นข้อมูลทางเกมนะครับแต่ถ้าตัดมาในข้อมูลของ Digital World อย่างเงี้ยนะครับดิจิมอนตัวนี้นะครับจะมีการระบุไว้ว่ามีการค้นพบตัวมันอยู่ที่ภูเขาจะเป็นสถานที่ที่มีชื่อว่าเขาจาเคครับเขาจาเคจะถูกตั้งอยู่ในเทือกเขาอันใหญ่โตของ Digital World ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ทางตะวันออกครับโดยที่ว่าตัวของมันเนี่ยจะมีรังของตัวเองอยู่นะครับแล้วก็จะอาศัยอยู่ในที่แห่งนั้นครับปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนเท่าไหร่ตามโปรไฟล์เนี่ยเขียนไว้เลยว่าเป็นดิจิมอนที่เก็บตัวมากๆครับผมกว่าที่ Digital World จะมีการค้นพบดิจิมอนตัวนี้ก็นานมากแล้วนะครับผมก็ไม่แปลกอะไรนะกับการที่ว่าข้อมูลของมันเพิ่งเปิดเผยให้เราได้รับรู้กันในวันนี้เนาะคือการที่ค้นพบมันแล้วก็ดูจากวิชาอันแก่กล้าดูจากข้อมูลภายในตัวมันแล้วนะครับพอจะระบุได้ว่าดิจิมอนตัวนี้เป็นดิจิมอนที่อยู่มานานมากแล้วเพียงแต่ว่ากว่าจะถูกค้นพบก็ใช้เวลานานก็เท่านั้นครับแต่ก็คงอาจจะไม่ดึกดำบรรพ์ขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าดิจิมอนตัวนี้ก็ไม่ได้มีข้อมูลระบุถึงขั้นที่ว่าเป็นดิจิมอนยุคโบราณขนาดนั้นด้วยอาจจะอยู่มาใกล้ๆเคียงกับพวกดิจิมอนวัคซีน Data ไวรัสทั่วไปอย่างนี้นะครับพวกอากูมอนกาบูมอนอะไรเงี้ยอาจจะอยู่มาตั้งแต่ยุคเดียวกันก็ได้ครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเขาใส่โปรไฟล์เข้ามาใน Digimon.net มีประโยคนี้ไว้มันก็ดูมีเสน่ห์ขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะซึ่งตัวของมันนะครับผมนอกจากร่างกายที่กำยำแล้วจะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือยันที่ท่านผู้ชมเห็นตามตัวของมันนะครับผมยันเนี่ยเป็นยันสีเหลืองนะครับแล้วก็มีตัวอักษรสีแดงเขียนเอาไว้ซึ่งยันนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่าเป็นยันแบบเดียวกับดิจิมอนที่มีชื่อว่าตีเจียนมอนครับตีเจียนมอนนะครับดิจิมอนตัวนี้นะครับผมเคยทำโปรไฟล์ของมันไว้แล้วด้วยซึ่งไอตัวนี้เป็นหนึ่งในสายร่างวิวัฒนาการของอิมมอนนะครับผมอิมมอนเนี่ยนอกจากเป็นเบลเซปมอนได้แล้วมันยังมีร่างวิวัฒนาการที่อยู่ในสายของดิจิมอน New Century ซะด้วยครับซึ่งสายจีนก็เป็นตีเจียนมอนตัวนี้นะครับผมซึ่งยันเนี่ยเป็นยันแบบเดียวกันโดยการมียันอันนี้ติดอยู่แล้วข้อมูลร่วมกันเท่าที่ระบุได้นะครับคือดิจิมอน2ตัวนี้มีความดุร้ายมีความโหดเหี้ยมเหมือนกันครับผมซึ่งถ้ามองจุดร่วมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากพวกมันดุร้ายกันมากโหดเหี้ยมกันมากอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้ว่ามีใครบางคนเอายันนี้มาติดกับพวกมันเพื่อสะกดความชั่วร้ายเพื่อที่จะผนึกมันไว้อะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่ณเวลานี้ที่มันมีการอาจหารออกมาที่ Digital World กันทั้งคู่แล้วมันมียันติดอยู่กับตัวแบบนี้แล้วมันก็ยังสามารถต่อสู้ได้ทั่วไปเท่ากับว่าถ้าข้อสันนิษฐานที่บอกว่ามีใครผนึกมันเอาไว้อย่างเงี้ยเป็นจริงปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับว่ายันตอนนี้ไม่มีผลอะไรกับพวกมันแล้วนะครับและข้อมูลน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้เขียนไว้ในโปรไฟล์ที่บอกถึงยันของอีหูมอนนะครับอีหูมอนนะครับยันของมันเนี่ยจะมีการเขียนไว้เป็นคำว่าสัตว์อสูรสี่หายนะครับคือสี่หายนะตรงนี้นะครับผมถ้าแปลจากภาษาญี่ปุ่นตรงตัวเลยก็คือชิเคียวครับชิก็คือสี่เคียวก็คือแบบภัยพิบัติหายนะอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมซึ่งตอนแรกเอ๊ะผมเห็นคำนี้แล้วผมคุ้นๆจากไหนไม่รู้นะเอ๊ะไปไปมาโอ้ยฮันจิกโปเกมอนก็มีเหมือนกันครับผม4หายนะ4ภัยพิบัตินี้นะครับผมอ่ะขึ้นภาพให้ดูที่เป็นพวกติงลู่อีวี่อะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งไอ้4ตัวนั้นนะครับก็มีที่มาอ้างอิงตำนานของโลกเราที่ว่ามันเป็นโปเกมอน4หายนะด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมีการใส่คำว่า4หายนะ4ภัยพิบัติลงไปในโปรไฟล์ของ อีหูม่อนแล้วแต่เท่าที่ผมสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ ยังไม่ได้มีการระบุตัวนะครับว่า 4 หายนะนี้มีตัวอะไรบ้างในของโลกดิจิตอลเนาะแต่การที่มียันเขียนไว้ที่ตัวของอีหูม่อนแบบนี้แล้วก็เป็นคำว่าสัตว์อสูร4หายนะนะครับเท่ากับว่าอีก3ตัวก็อาจจะมีปรากฏใน Digimon.net ให้เราเห็นเร็วๆนี้ก็ได้หรืออาจกล่าวได้อีกอย่างหนึ่งว่า ทีเจนมอนอาจจะเป็น1ใน4เหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ผมดูโปรไฟล์เบื้องต้นของทีเจนมอนเนี่ยมันไม่ได้มีการระบุคำว่า4หายนะหรืออะไรยังไงพวกนี้ไว้นะครับอ่ะตรงนี้ก็ไว้เดี๋ยวถ้าข้อมูลมันมาครบถ้วนเมื่อไหร่เดี๋ยวผมรวบรวม4ดิจิมอนหายนะมาอีกทีหนึ่งครับ <laughs> แหมโปเกมอนคือแบบมี4หายนะแล้วนะครับผมดิจิมอนเขาก็ไม่น้อยหน้านะครับผมอาจจะมีการเติมข้อมูลส่วนนี้มาให้เราเห็นด้วยนั่นเองครับทีนี้กลับมาที่โปรไฟล์ของอีหูม่อนนิดนึงนะครับผมแอบนอกเรื่องไปไกลนิดนึงขอโทษทีข้อมูลต่อมาที่เขียนไว้นะครับคือรูปแบบการต่อสู้ของเขานะครับผมจะมีการใช้หมัดแล้วก็เท้าที่หนักหน่วงมากแล้วก็รูปแบบการต่อสู้เนี่ยมันจะเปรียบเป็นเหมือนสไตล์กังฟูที่เรารู้จักมักคุ้นกันดีนะครับแต่ทีนี้มันจะเป็นกังฟูที่มีความพลิ้วไหวแล้วก็ตามที่บอกไปตอนต้นนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นดิจิมอนที่มีความสามารถในการควบคุมสายลมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในบางกรณีคืออาจจะได้เจอวิชากังฟูที่มาจากกลางอากาศก็ว่าได้โดยต้องบอกว่าแต่ละการโจมตีของมันที่โจมตีใส่ศัตรูทุกการโจมตีจะรวดเร็วหนักหน่วงทำให้ศัตรูนั้นต่อสู้กับมันได้ยากลำบากเป็นอย่างยิ่งเลยครับผมและท่าไม้ตายของเจ้าอีหูม่อนนะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมด3ท่าด้วยกันนะท่าไม้ตายแรกนะครับผมคือซังคูครับซังคูนะครับผมแปลเป็นไทยก็คือสะบั้นนภาครับคือท่านี้นะครับง่ายๆเลยคือตัวของมันจะหมุนตัวอย่างแรงหลังจากนั้นมันก็จะใช้ลูกเตะของมันที่มีความรวดเร็วดุจคมมีดโจมตีใส่ศัตรูอย่างไร้ความปราณีส่วนท่าไม้ตายที่2ของอีหูม่อนนะครับผมคือจินบาโอโรชิครับจินบาโอโรชินะครับก็คือการใช้ขนนกที่อยู่ตรงบริเวณปีกตรงแขนมันนั่นแหละครับในการที่จะโจมตีด้วยมีดสั้นรูปขนนกจำนวนมหาศาลครับผมซึ่งการโจมตีด้วยมีดสั้นที่เป็นขนนกจำนวนมหาศาลนี้น่าจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้มากมายแล้วนะครับแต่ว่าความอันตรายมากกว่านั้นก็คือว่าท่าไม้ตายนี้มันจะมีพิษติดไปกับคมมีดขนนกของมันด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็มีความอันตรายค่อนข้างสูงเลยและท่าไม้ตายต่อมาครับผมสุดยอดท่าไม้ตายของเจ้าดิจิมอนเสือติดปีกตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าคิวกะรันดันชูครับคิวกะรันดันชูนะครับผมหมูเก่งขอใช้ชื่อภาษาไทยว่าวายุเขี้ยวพยัคฆ์พิฆาตครับวายุเขี้ยวพยัคฆ์พิฆาตนี้นะครับก็ตามตัวนะครับคือตัวของมันนั้นจะมีการสร้างพายุขึ้นมาไปโอบล้อมศัตรูไว้หลังจากนั้นปุ๊บตัวของอีหูม่อนจะพุ่งเข้าไปในพายุแล้วก็จะโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่องนั้นในพายุไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าศัตรูจะหมดสภาพไปนั่นเองครับก็เป็นรูปแบบการโจมตีที่นึกภาพตามแล้วก็ดูมีความทรงพลังนั่นเองนะซึ่งนี่ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเจ้าตัวอีหูม่อนตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้าเสือติดปีกแล้วก็มีความร้ายมีทักษะการต่อสู้ในเชิงของกังฟูซะด้วยและทีนี้แถมให้ประเด็นท้ายนะครับก็คือเรื่องของสายวิวัฒนาการของตัวมันเนาะตัวของอีหูม่อนนะครับผมตอนต้นผมบอกไปแล้วนะพอเห็นมันปุ๊บผมนึกเลยว่าไอเนี่ยคือมิฮิรามอนที่วิวัฒนาการร่างสุดยอดแน่ๆแต่สรุปไม่ใช่ครับผม ข้อมูลที่ผมหาดูจากวิกิมอนนะครับเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเกิดจากการโจเกรสของดิจิมอนที่มีชื่อว่าฟูจินมอนแล้วก็ซาเบลเลโอมอนครับคือซาเบลเลโอมอนที่จริงมันก็ออกเป็นแนวสิงโตมากกว่านะครับแล้วไอ้ตัวสัตว์ป่าตัวนั้นมารวมร่างกับฟูจินมอนดิจิมอนเทพสายลม ตัวนี้ก็จะสมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีว่าตัวของมันถึงกลายเป็นดิจิมอนออกแนวสัตว์ป่าแล้วก็มีความเป็นมนุษย์ขึ้นมาด้วยนอกจากนั้นแล้วยังมีความสามารถในการควบคุมพายุสายลมอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมหมดไปนะครับผมสำหรับข้อมูลของเจ้าอีหูม่อนตัวนี้นะครับใครที่แบบว่าชอบดิจิมอนแบบสายเสืออะไรเงี้ยนะครับผมชอบความเท่ชอบความดุร้ายชอบท่าไม้ตายอะไรยังไงของมันก็มาคอมเมนต์แชร์ให้หมูเก่งฟังด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ